อนุบาลทรัพย์ปัญญา แหล่งวิชา เก่งดีสืบสาน มีภูมิรู้มีภูมิธรรมใจชื่นบาน สมัครสมานสามัคคีน้องพี่ร่วมใจ นำชุมชน นำคนพัฒนา จิตอาสา พอเพียงเลี้ยงชีพได้ กตัญญูตาตอบแทนคุณมีวินัย โปร่งใสสุจริตเป็นมิตรมวลชน สีเหลืองรุ่งเรืองเปลืองปราดชมพูไม้มาดรักศรัทธาปัญญาชน วิชาการการกีฬากล้าผจญทอปอทุกคนเป็นคนดีมีใจงาม
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญาแห่งนี้ค่ะ ในวันนี้ดิฉันนางสาววรัฐาจงปัตนา รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ รับหน้าที่พาทุกท่านมาทำความรู้จักกับโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญาค่ะ โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พื้นที่ต่างๆ ในบริเวณโรงเรียนประกอบด้วยอาคารอำนวยการ อาคารเรียน โดมอเนกประสงค์สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ แปลงเกษตรและสนามฟุตบอล สำหรับการดำเนินงานต่างๆ ของโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญา นำโดยท่านดร.อารามศรีจงปัตนา ผู้รับใบอนุญาตและผู้อำนวยการโรงเรียน นางอริศลาโพธิขำ รองผู้อำนวยการฝ่ายงบประมาณ นางอนงพระสุทิพย์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางเพ็ญพรสิงห์ไทยสงฆ์รองผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายและแผนงาน และนางสาววรัฐาจงปัตนา รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการค่ะ สำหรับโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญานะคะ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทางโรงเรียนได้คำนึงถึงผู้เรียนเป็นหลัก โดยมีวิสัยทัศน์ที่สอดคล้องกับบริบททางสังคม และจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ คือ โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญา มุ่งเน้นคุณภาพผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ ก้าวทันเทคโนโลยีและภัยคุกคาม รักความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมเป็นพลเมืองที่ดีแห่งศตวรรษที่ 21 ค่ะ โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญาได้จัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัยทุกรูปแบบได้แก่ การปรับปรุงอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และวัสดุอุปกรณ์ ให้พร้อมใช้งานและมีความปลอดภัยต่อผู้เรียนและบุคลากรทุกคนในโรงเรียนค่ะ นอกจากนี้โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญา ได้จัดการศึกษาที่ส่งเสริมความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียนได้แก่ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมฝึกทักษะการว่ายน้ำเพื่อเอาตัวรอดขณะจมน้ำ กิจกรรมช่วยฟื้นคืนชีพหรือ CPR และกิจกรรมเพื่อเอาตัวรอดเมื่อติดอยู่ในรถยนต์ค่ะ นอกจากนี้โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญา ได้จัดการประชุมผู้ประกอบการรถรับส่ง ร่วมกับเจ้าหน้าที่จราจรจากสถานีตำรวจภูธรพุทไธสงเพื่อส่งเสริมความเข้าใจในการดูแลความปลอดภัยให้แก่นักเรียนขณะเดินทางมาโรงเรียนค่ะ อีกทั้งโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญา ยังได้รักษาความปลอดภัยทั้งภายในห้องเรียน และบริเวณโดยรอบของโรงเรียนด้วยระบบกล้องวงจรปิดนะคะ นอกจากนี้โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญายังได้สนับสนุนส่งเสริมวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้แก่การส่งเสริมให้ครูมีการพัฒนาตนเองทางด้านวิชาชีพ ทั้งแบบออนไลน์และแบบออฟไลน์ และชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC ค่ะ ทั้งนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน การปฏิบัติงาน และการจัดทำนวัตกรรมทางการศึกษาค่ะ สำหรับการยกระดับคุณภาพการศึกษานะคะ โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญาได้ยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยการนำหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาบูรณาการร่วมกับการมุ่งเน้นเกี่ยวกับพหุปัญญาของผู้เรียน จึงได้มีหลักสูตร 3 ภาษาด้วยกันนะคะ ได้แก่ภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะภาษาจีนและภาษาอังกฤษนะคะ ทางโรงเรียนได้จัดหาครูที่มีความเชี่ยวชาญรวมถึงคุณครูต่างชาติที่เป็นเจ้าของภาษา มาจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ พร้อมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงความสามารถตามศักยภาพรายบุคคล เช่น การแข่งขันทักษะวิชาการ การแข่งขันกีฬา การแสดงความสามารถในงาน Open House ซึ่งสำหรับงาน Open House นะคะ ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นพิเศษ เพื่อเป็นเวทีในการแสดงความสามารถของผู้เรียนโดยเฉพาะค่ะ รวมถึงการส่งเสริมทักษะความสามารถด้านอื่น ๆ ของผู้เรียนได้แก่ทักษะด้านกีฬา ซึ่งทางโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญานะคะ ได้สอนกีฬาหลายประเภทได้แก่ กีฬาฟุตบอลนะคะ โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญาได้รับอนุญาตจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในการจัดตั้งทีมฟุตบอลในนามทรัพย์ปัญญาอะคาเดมี่นะคะ ซึ่งดูแลโดยโค้ชผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการอบรมการฝึกสอนนักกีฬาฟุตบอลโดยเฉพาะค่ะ นอกจากนี้ทางโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญาได้สร้างสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ และจัดการเรียนการสอนทักษะการว่ายน้ำให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนสามารถว่ายน้ำเป็น และเอาตัวรอดขณะจมน้ำได้ค่ะ สำหรับกีฬาเทควันโดนะคะ เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ทางโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญา ได้มาจัดการเรียนการสอนเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรให้กับผู้เรียนที่มีความสนใจกีฬานี้โดยเฉพาะนะคะ ซึ่งกีฬาเทควันโดเนี้ยเป็นกีฬาที่สามารถฝึกความมีวินัย ความรับผิดชอบ รวมถึงการป้องกันตัวเบื้องต้นให้กับผู้เรียนได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางโรงเรียนยังส่งเสริมและสนับสนุนกีฬาประเภทกรีฑาเพื่อให้นักเรียนที่มีความถนัดและความสนใจในกีฬาประเภทนี้ ได้ฝึกทักษะเบื้องต้น สามารถต่อยอดการเรียนรู้ไปสู่อนาคต รวมถึงมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง และเจริญเติบโตสมวัยค่ะ นอกจากทักษะด้านกีฬาแล้วนะคะ ทางโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญายังได้ฝึกทักษะความสามารถของนักเรียนทางด้านดนตรีด้วยนะคะ โดยมีครูผู้เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีมาฝึกสอนให้กับผู้เรียนโดยตรงค่ะ ซึ่งดนตรีที่ทางโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญาได้จัดการเรียนการสอนนะคะ มีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันค่ะ ได้แก่คีย์บอร์ด ไวโอลีน และกลองชุด เพื่อสร้างทักษะพื้นฐานให้กับผู้เรียน สามารถต่อยอดในการประกอบอาชีพในอนาคตได้ค่ะ ทางโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญาได้ส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม รวมถึงทักษะชีวิต ควบคู่กับการสอนวิชาการรวมถึงทักษะด้านกีฬาและดนตรีด้วยค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดีคนเก่ง และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ผ่านบทฝึกห้องเรียนแห่งความดี กับโครงการเยาวชนฟื้นฟูศีลธรรมโลก รวมถึงโครงการอื่น ๆ ค่ะ ลำดับต่อจากนี้ไป ดิฉันขอนำทุกท่าน รับชมอีกหนึ่งนวัตกรรมทางการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญา ที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และทักษะชีวิตของผู้เรียน นั่นคือทรัพย์ปัญญาบุฟเฟ่ค่ะ
ทรัพย์ปัญญาบุฟเฟ่โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญา อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ ได้จัดอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนในรูปแบบของบุฟเฟ่ทำให้เด็กๆ รู้จักการช่วยเหลือและรับผิดชอบต่อตนเอง รู้จักการเผื่อแผ่และแบ่งปันคนรอบข้าง เรียนรู้ทักษะการเข้าสังคม รู้จักการพอประมาณทำให้นักเรียนมีความสุขกับการรับประทานอาหาร และทุกวันนี้ที่โรงเรียนแทบไม่มีเศษอาหารเหลือทิ้งเลย เพราะนักเรียนทานอาหารได้หมด ทั้งนี้การตักอาหารของนักเรียนอยู่ในความดูแลของคุณครู นักเรียนตักแต่พอทาน ถ้าไม่อิ่มสามารถเติมได้จนกว่าจะอิ่ม ดังนั้น นักเรียนโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญา ได้รับสารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการ และอิ่มท้องอย่างแน่นอน เมื่อทานอาหารอิ่มแล้ว นักเรียนรับผิดชอบในการล้างภาชนะใส่อาหารด้วยตนเอง พร้อมกับเช็ดและเก็บเข้าที่อย่างเรียบร้อย ส่งผลให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะชีวิต สามารถช่วยเหลือผู้ปกครองที่บ้านได้
สำหรับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญานะคะ ได้พัฒนาโดยประสานความร่วมมือ ระหว่างโรงเรียนผู้ปกครอง และหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อให้การช่วยเหลือผู้เรียนได้อย่างตรงตามวัตถุประสงค์ ผ่านโครงการเยี่ยมบ้านและโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขค่ะ ทางนี้นะคะ โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญาได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา ได้แก่คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ศึกษานิเทศ ผู้บริหาร ครูและบุคลากร รวมถึงนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญา ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการระดมความคิด และหาแนวทางต่างๆ ที่ดีที่สุดสำหรับการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนในโรงเรียนค่ะ ส่งผลให้ผู้เรียนทุกคนของโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญา สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญาได้เข้าร่วมเป็นโรงเรียนต้นแบบนำร่องพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งดำเนินงานภายใต้พระราชบัญญัติพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา พุทธศักราช 2562 ค่ะ การดำเนินงานดังกล่าวนะคะ เป็นการดำเนินงานที่ส่งเสริมการกระจายอำนาจ เน้นกลไกการจัดการศึกษาร่วมกันของทุกภาคส่วน เพิ่มความอิสระคล่องตัวในการบริหารและการจัดการศึกษาค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียน ลดความเหลื่อมล้ำและมุ่งพัฒนาคนไทยให้เรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ จากการร่วมมือร่วมใจของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย รวมทั้งการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานโดยใช้หลักการ PDCA ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญา มีนวัตกรรมและ Best Practice หลายด้าน และได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ได้แก่ ด้านสถานศึกษาปลอดภัย คือ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งนวัตกรรมดังกล่าวได้รับรางวัลเสมาปปส ระดับทอง ปีการศึกษา 2560 และกำลังรอการประกาศผลการดำเนินงานในระดับเพชรของปีการศึกษา 2566 ค่ะ โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญาได้มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้สร้างสรรค์การเรียนรู้ ซึ่งเน้นความแตกต่างระหว่างบุคคล ผ่านการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญาได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยค่ะ รวมทั้งมีนวัตกรรมและ Best Practice ในด้านการจัดการเรียนการสอน คือ การพัฒนาทักษะสมองส่วนหน้าของเด็กปฐมวัย โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ซึ่งนวัตกรรมดังกล่าวนะคะ ได้รับรางวัลระดับดีมากของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ครูและบุคลากรของโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญา ได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะด้านภาษาและดิจิทัล แบบการเรียนรู้ผสมผสานหรือ blended learning ตามแนวคิดภาวะผู้นำเชิงเทคโนโลยี ซึ่งนวัตกรรมดังกล่าวนะคะ ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยมของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สุดท้ายแล้วการดำเนินงานต่างๆ ของโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญา ก็ปรากฏผลเด่นชัดต่อผู้เรียน ทั้งศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่าของโรงเรียน ได้สร้างชื่อเสียงที่ดีให้กับโรงเรียนตนเองและครอบครัวดังนี้ค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านหรือ RT ได้ 100 คะแนนเต็มจำนวน 17 คนนะคะ นอกจากนี้ค่าเฉลี่ยของคะแนนทั้งหมดยังสูงกว่าระดับประเทศด้วยค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนหรือ NT ได้ 100 คะแนนเต็ม ในความสามารถด้านคณิตศาสตร์จำนวน 2 คน และค่าเฉลี่ยของคะแนน NT ยังสูงกว่าระดับประเทศค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ O-NET ในวิชาภาษาอังกฤษได้ 100 คะแนนเต็ม รวมทั้งคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกวิชาค่ะ นอกจากนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญา ยังสามารถสอบเข้าเรียนต่อในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงได้ ในห้องระดับต้นๆ ได้แก่โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม โรงเรียนพุทไธสงและโรงเรียนอื่น ๆ อีกมากมายค่ะ
นอกจากนี้นะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญา ยังได้รับโควต้าพิเศษจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ให้สามารถเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในทุกๆปีค่ะสำหรับการแข่งขันทักษะวิชาการนะคะ โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญาได้เข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการ ทั้งร่วมกับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญาสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศ หลายรายการได้แก่ การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ป .4 ถึงป .6 การประกวดร้องเพลงไทยลูกกรุง การแข่งขันคัดลายมือภาษาจีน การแข่งขันพูดภาษาจีน การแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ และรางวัลอื่น ๆ อีกมากมายค่ะ นอกจากด้านวิชาการแล้วนะคะ โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญายังได้พัฒนาผู้เรียนตามทักษะความสามารถและความสนใจรายบุคคล โดยเฉพาะในด้านกีฬาฟุตบอลนะคะ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญาสามารถผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษา ในโรงเรียนกีฬาที่มีชื่อเสียงได้แก่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย โรงเรียนกีฬาจังหวัดนนทบุรีเป็นต้นค่ะ รวมทั้งศิษย์เก่าบางคนนะคะกำลังฝึกซ้อมเพื่อเข้ารับการคัดเลือกเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยในอนาคตค่ะ
โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญาได้จัดการศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีคนเก่ง และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ดังหลักการที่ว่า Education for all, All for Education และ No Child Left Behind โรงเรียนอนุบาลทรัพย์ปัญญาจะไม่ทิ้งเด็กคนใดไว้ข้างหลัง ขอบคุณค่ะ